โอเค สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นผลการทดสอบเนาะของน้องวาจาเนาะนะครับ อ่า ก็ part แรกเนาะ อย่างที่คุณแม่เห็นเนาะก็อังกฤษจริงๆก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ มันทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ อืม อ่า อย่างเรื่อง อย่างเรื่อง อ่า เซนส์ เรื่องอะไรเงี้ยนะครับ อย่างเรื่องคำศัพท์ก็จะมีนิดนึงเนาะ ยังวงไม่หมดเนาะ แต่ส่วน เอ่อ เด็กส่วนใหญ่ก็จะวงไม่หมดอยู่แล้วเนาะ ก็จะมีเว้นไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ eight ก็ตัว e ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับ อืม การโยงคำศัพท์อะไรนี้ก็ถูกหมดนะครับ อ่า อันนี้น้องก็ใส่เองนะครับ เนี่ยการตรงเนี้ยเป็น เป็นทรายอย่างหนึ่งครับ เด็กที่ใส่ตรงนี้ได้เนี่ยส่วนใหญ่จะ จะเป็นเด็กที่อ่านได้แล้วนะครับ อาจจะเล็กน้อยหรือจะมากหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ ก็คือ อ่า มีทักษะในการอ่านแล้วนะครับ เป็นส่วนใหญ่หรือถ้าอ่านไม่ได้คือเกือบและเกือบจะอ่านได้แล้วอะไรเงี้ยนะครับ อ่า ตรงนี้น้องก็ใส่เอง ใส่เองได้ถูกหมดนะครับ ตรงนี้เนาะนะครับ ตัวอักษรก็รู้จัก รู้จักหมดเนาะ เอ่อ ไม่ ไม่มีตัวไหนกลับข้างเนาะ มีตัวนี้ มีตัวนี้สับสนตัวเล็กนิดนึงนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ อืม ควบคุมลายมือก็ทำได้ ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับเด็กอนุบาลหนึ่งนะครับ โอเค ต่อไปเป็นวิชาคณิตศาสตร์เนาะนะครับ อืม ก็ตรงนี้น้องก็นับ นับได้นะครับ ตัวเลขก็อ่านได้ไม่มีปัญหานะครับ อ่า การควบคุม การ การควบคุมมืออาจจะ อาจจะยัง ยังไม่ตรงเส้นนิดนึงเนาะนะครับ แต่ว่าถือว่าดีแล้วนะ ถือว่าดีแล้วสำหรับเด็กอนุบาลหนึ่งนะครับ กล้ามเนื้อมัดเล็กเขายังพัฒนาไปไม่เยอะนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็เขียนเยอะนะครับ น้องจะเหนื่อยตรงนี้แหละ <laughs> น้องจะเหนื่อยตรงนี้นะครับ ก็น้องก็เขียนไปจนถึงตรงนี้ก็ ก็เลยให้ ให้ ให้นับปากเปล่าเอาเนาะ ซึ่งน้องก็ทำได้นะครับ นะครับ อย่างตรงเนี้ย ผมก็กระโดดมาทดสอบตรงนี้ด้วยว่า เก้าเก้า แล้วอะไรอย่างเงี้ย เด็ก เด็กส่วนใหญ่จะไม่ เขาอะไร ถ้า ถ้าเด็ก นับเลขไม่คล่องเนี่ยเขาจะทำตรงนี้ไม่ได้นะครับ จะไม่รู้ว่าไอ้ตัวต่อจากเก้าเก้าเนี่ยเป็นอะไรอะไรเงี้ย ตรงเนี้ย เจ็ดเก้าและแปดสิบเงี้ย โทษทีครับ เจ็ดเก้าและแปดสิบเนี้ยเขาเขาจะตอบไม่ได้ ถ้าเกิดเขาไม่ได้เชี่ยวชาญมากพอนะครับ ถือว่าเลขหนึ่งถึงร้อยเขาเชี่ยวชาญพอสมควรครับ อ่า ส่วนตรงนี้เนาะ นะครับ ก็ ตรงนี้ตอบได้โดยไม่ต้อง เนี่ย ห้าข้อนี้ตอบได้โดยไม่ต้องนับนิ้วเลยเนาะนะครับ ถือว่าถือว่าเก่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ใช้นิ้วเข้ามานับนะครับ ก็ตามภาษาเด็ก เด็กอนุบาลเนาะนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าทำไปบ่อยๆนะครับบ่อยๆเลย แล้วก็ บวกกับ การทำกิจกรรมที่ส่งเสริมให้น้องจำคู่บวกได้ ก็จะบวกได้แบบผู้ใหญ่เนาะ อย่างอันเนี้ย ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็บวกบวกบวกกันในในใจได้เลยเอ่อไม่ใช่บวกในใจ สามารถตอบออกมาได้เลยเนาะว่าเป็นสิบสี่อะไรเงี้ยนะครับ อ่า นะครับ ก็ถ้าเกิดว่า มีกิจกรรมที่ทำให้น้องจำคู่บวกได้ก็น้องก็จะทำได้แบบนี้นะครับ อืม ก็โอเคเลยครับสำหรับสำหรับน้องวาจาผลการเทสก็ จะเป็นประมาณนี้ครับ